ดวงชะตาลัคนาราศีเมษปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีแห่งการพลิกชะตา ตั้งหลักใหม่ เงินเริ่มมา มีชื่อเสียง สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ดวงชะตาของคุณเริ่มฟื้นจากจุดต่ำสุด และกำลังจะพาคุณไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิต หลายคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาตลอด เคยพลาดและเคยท้อ แต่ผมบอกได้เลยว่า ปีนี้เป็นปีที่ฟ้าเปิดทางให้คนสู้ชีวิตอย่างคุณ ดาวใหญ่หลายดวงกำลังขยับโยกย้าย มีทั้งดาวสร้างโอกาส ดาวการเงิน และดาวที่ให้ชื่อเสียงกับคุณ ถ้าคุณรู้ทันจังหวะดวง และกล้าลงมือทำ ชีวิตคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอให้คุณจงฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะผมจะบอกคุณว่า เหตุการณ์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินจะมาทางไหน ต้องทำอย่างไรดวงถึงจะพลิก และควรไปไหว้พระเพื่อเสริมดวงที่ไหนดี เพื่อให้ปีนี้เป็นปีของชาวราศีเมษอย่างแท้จริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมษจะตั้งหลักได้ หลังจากเจอแรงกดดันมาหลายปี มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ขยับตำแหน่ง รับงานใหญ่ และมีโอกาสมีรายได้เสริม แล้วต่อยอดเป็นรายได้หลัก จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบไม่คาดคิด คนที่เคยติดขัดเรื่องเงินจะเริ่มเห็นหนทาง ปีนี้จะเป็นปีแห่งการปูทางให้มั่นคง เพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีดาวสำคัญอย่างดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวที่สร้างโอกาส และมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณ ส่งผลให้ งานที่ทำมีคนเห็นคุณค่าของคุณ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ให้คุณลงมือทำ เพราะปีนี้คุณจะไม่เหนื่อยเปล่า ดาวอาทิตย์โยกย้าย ส่งผลให้คุณมีชื่อเสียง แต่บอกก่อนนะครับ ปีนี้คุณจะต้องออกมาสร้างตัวตนทำให้คนรู้จักคุณ เช่น การสร้างแบรนด์ การออกหน้าสื่อ กล้าที่จะสร้างตัวตนให้คนรู้จักคุณ การเป็นหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการ ดาวอังคารโยกย้าย ส่งผลให้คุณสู้แล้วรวย สู้แล้วชนะ ดวงการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้การงานของชาวราศีเมษเรียกได้ว่าเหนื่อยแต่คุ้ม คนที่ทำงานประจำจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่มีความก้าวหน้าและเติบโตมากยิ่งขึ้น คนทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้คุณเหมาะกับการออกหน้า แสดงตัวตน ค้าขายออนไลน์ สร้างคอนเทนต์ ธุรกิจที่ใช้ความรู้ อย่าไปกลัว ลงมือทำ ดวงการเงินของชาวราศีเมษในปีนี้ ช่องทางหาเงินที่เด่นชัด รายได้เสริม เริ่มสิ่งใหม่ ขายของออนไลน์หรือไลฟ์สด ทำคอนเทนต์ความรู้ อะไรที่คุณถนัดลงมือทำ นายหน้า ตัวแทน ค่าคอมมิชชั่น งานที่ใช้ชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ออกมาให้คนรู้จักคุณจะดี ปีนี้อย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆ อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร ถ้าคุณใจดีเกินไป ผมเตือนเลยว่าเงินคุณจะรั่วไหล โอกาส ความสำเร็จ และความหวัง คุณจะเจอคนเปิดทาง จะมีแนวคิดใหม่ที่เปลี่ยนชีวิต ความมั่นใจจะกลับมาจากเดิมที่คุณท้อแท้หมดกำลังใจ ขอให้คุณลุกขึ้นสู้ใหม่ อย่าหมดหวัง และสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จะเริ่มเป็นไปได้ เทพประจำตัวที่คุณควรไปทำบุญเสริมดวง เทพที่เหมาะ พระนารายณ์ประธานอำนาจวาสนาความเจริญรุ่งเรือง พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เสริมเมตตาพลังใจ แนะนำสามที่เด่นมากสำหรับชาวเมษ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน เสริมงานผู้ใหญ่เมตตา ศาลพระพิฆเนศห้วยขวาง เปิดทางธุรกิจ เงิน งานใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่ เสริมบารมี ชื่อเสียง ความสำเร็จระยะยาว ศาลหลักเมืองกรุงเทพ ตั้งหลักใหม่ เสริมความมั่นคง ดวงทางด้านความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาจากงานหรือออนไลน์ จะเจอคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่มีตำแหน่ง คนมีคู่ต้องคุยเรื่องเงินและอนาคตให้ชัด ระวังอารมณ์ร้อน ปีนี้อย่าใช้อารมณ์ แล้วความรักจะยืนยาวครับ ดวงสุขภาพ ให้ระวังความเครียด ปวดหัว ความดัน พักผ่อนไม่พอ ปวดหลัง ปวดคอ บ่า ไหล่ แนะนำควรหาเวลาเดินออกกำลังกายบ้าง งดคาเฟอีนช่วงเย็น นอนก่อนเที่ยงคืนนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกชาวลัคนาราศีเมษทุกคนว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่ารอแค่ปาฏิหาริย์แต่จงลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง ถ้าคุณกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ดวงดาว โอกาส และผู้ใหญ่กำลังเปิดทางให้กับคุณ จงลุกขึ้นสู้และลงมือทำ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และอย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ เพื่อเป็นแนวทางในชีวิตสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดี มีเงินล้าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ